สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอูช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะวันนี้เรามา ดูอีกเคสหนึ่งปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะรถทาทาดีเซล เหยียบไม่ค่อยออกเร่งหน่วงๆนะ มาดูนะฮะเบื้องต้นนะเราเช็คโค้ดแล้วจะขึ้น P0704 นะฮะเกี่ยวกับสวิตช์คลัตช์นะ อันนี้เรามาเข้าโปรแกรมนะคอมพิวเตอร์เช็คตัวรถนะ เดี๋ยวลองเบื้องต้นนะเรามาดูเบรกก่อนเนี่ยอันนี้เบรกนะเหยียบเบรก เบรกทำงานนะ เดี๋ยวมาดูคลัตช์นะปล่อย ต่อไปนะเดี๋ยวมาดูคลัตช์นะ อ้าวเหยียบคลัตช์ อันนี้คลัตช์นะ คลัตช์ไม่ทำงานสวิตช์คลัตช์เสียนะเดี๋ยว มาทำการเปลี่ยนสวิตช์คลัตช์กันนะ มาดูตำแหน่งสวิตช์คลัตช์นะ สวิตช์คลัตช์ก็อยู่ประมาณนี้เลยตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการใส่สวิตช์คลัตช์ตัวนี้นะเข้าไปอีกทีแล้วดูนะว่าจะทำงานไหมนะ หลังจากแก้ไขแล้วนะเปลี่ยน สวิตช์คลัตช์แล้วนะเดี๋ยวมาดูกันนะ สังเกตที่ตัวนี้นะอันนี้เหยียบอ่ะ ยังไม่ได้เหยียบนะ อันนี้ยังไม่ได้เหยียบนะเดี๋ยวเหยียบ มันก็จะเปลี่ยนสถานะนะโอเคอันนี้ก็คือทำงานปกติแล้วนะ อันนี้อีกหนึ่งสาเหตุเนี่ยที่ทำให้รถทาทาดีเซลเร่งหน่วงๆบางทีรอบมันตัดนะเร่งรอบไม่ค่อยได้นะก็คือเกี่ยวกับสวิตช์คลัตช์สวิตช์เบรกเนี่ยนะ โอเคฮะสำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทาติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะกับอูช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002 นะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้น ทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ